สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ตู้ 18 นิ้ว 4 ดอกนะครับ ที่จะทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตู้ เป็นตู้ปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอก 18 นิ้วนะครับ ใส่ทั้งหมด 4 ดอกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย เป็น 18 นิ้ว 4 ดอกนี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่าจะเป็น 18 นิ้วรูปแบบไหนครับ ก็ตัวนี้ขนาดคร่าวๆก็อยู่ที่ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับผม ลึก 60 เซนนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมครับกันครับผม โอเคครับผม ครับนะ วันนี้ก็พามาดูของใหญ่ครับผม นี่ 18 นิ้ว 4 ดอกครับผม นี่รุ่นตู้กำแพงครับ ตัวนี้นะครับผม รอติดตามกันครับผม ดูแค่ขนาดตู้ก็ใหญ่แล้วนะครับ เมตรคูณเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าดอกก็ 4 ดอกครับผม เดี๋ยวใส่ฝาหลังก่อน เจอกันครับ โอเคครับผม เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ เราก็ใส่แผ่นหน้าแผ่นในนะครับ รองดอกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นช่วงฝานะครับ ฝาสองข้างนะครับผม เป็นฝาของตู้นะครับผม ส่วนภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เป็นตู้ปิดนะครับผม ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอยิงเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผม ดามเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็น 4 ดอกนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ลงสีเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ตู้กำแพงของเรานะครับผม 18 นิ้ว 4 ดอกนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับผม นี่ก็ดามไว้นะครับ เผื่อลากนะครับ เผื่อลาก ก็ไม่ได้ทำเป็นสีระเบิดนะครับ ก็เป็นสีรองพื้นธรรมดานะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่เน้นยกครับ เน้นลากครับผม นี่เป็นฝาครับ ทำสีไว้แล้วนะครับ ก็รอมันแห้งสักพักหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม